กุนเชียงน่าทานเลยนะ
เชียงอ่ะ
เออทำทำ
ใหญ่ๆเลย มีแต่เนื้อนะคะ
เออทำสดๆใหม่ๆ
มีแต่เนื้อ
เดี๋ยวเย็น
ในในห่อธรรมดานี่แหละถุง
ค่ำๆก็ถึงแล้ว
ครับผม
ฮะฮะ
ห่อถุงใส่ธรรมดานี่
แล้วกุนเชียงก็มีเนาะ
จะ
กุนเชียง ช้างมาช้างมาสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว ช้างมา
มา
ดูที่ดูช้างที่ <laughs> ดูช้างมา เราออกจากบ้านนาลิฮะเดี๋ยวเราจะแวะ ตลาดสดกุมภวาปี
นอนอนอ
ที่พอจะกลับเมื่อไหร่ครูตั๊กต้องมาแวะเพื่อ ซื้อหมูยาหมูยอ อะไรนะเส้น
ไอ้ก๋วยจับยวน
เส้นก๋วยจั๊บยวน แล้วก็มีอะไรอีกอะของเด็ด
อ่าไอ้ แหนมไอ้ไม่ใช่แหนมไอ้
แหนมไม่ซื้อแล้วเพราะเราทำเองแล้ว
อ่า ไอ้หมูยอแล้วก็
นี่ฮะมีร้านเด็ดร้านอร่อยที่
อ่าเนี่ยร้าน
fc ถามผมบอกว่าไม่ใช่ไม่มียี่ห้อเป็นชาวบ้านทำเองเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูครับเดี๋ยวหาที่จอดให้เรียบร้อยก่อน
ยี่ห้อ
ตลาดสด กุมภวาปีอยู่กลางเมืองที่มีวงเวียนลิง วงเวียนลิง ครูตั๊กเดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูว่า ซื้อที่ไหน หมูยอเจ้าอร่อย ข้าวเปียกยวนอะไรพวกนี้ครับ เดินมา อ่านี่ ไปซื้อขนมครกเจ้านี้ <laughs> เดี๋ยวเดินออกมาก่อนนะครับ
ข้าวโพดค่ะไปนี่ต้นหอม
อันนี้ ขนมครกรวมกันอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่ร้อนๆเลย ตามครูตั๊กไปดูครูตั๊กไปซื้ออยู่ตรงนู้น บรรยากาศตลาดสดของกุมภวาปีอุดรธานีฮะ ไหนเจ้านี้ใช่ไหม คุณ เจ้านี้ใช่ไหมที่ซื้อประจำกุนเชียง
จำจำ
อันนี้เป็นหมูยอไม่ไม่ได้รับจากไหนใช่ไหมฮะ หมายถึงว่าหมูยอเนี่ยทำ
ครับครับ
ไม่มียี่ห้อ
ไม่มียี่ห้อ
ทำเอง
ทำเอง
ไม่มียี่ห้อ
อ่า
เพราะว่ามีเวลาผมมาผมก็จะซื้อไปแล้วคนก็ถามว่ายี่ห้ออะไรไปหาซื้อ
ไม่มี
ไม่มี
ส่วนมากแถวนี้เขาจะไม่ทำยี่ห้อหรอก
ฮะ
ชาวบ้านเขา
ครับ
ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นของ
ทำ ครอบครัวครอบครัวทำเองครับ
ครอบครัวหมู่บ้านทำแล้วก็เอามาขาย
ใช่
นี่ค่ะอีก
วันนั้นเกิดใครใครใครเขาแบบให้ผมแนะนำว่าถ้าจะซื้ออย่างอันเนี้ยทำไงฮะต้องมาหรือว่าสั่งซื้อยังไงได้
ก็โทรตามเบอร์นี้ไปเลยครับ
นี่นี่นี่เจแมว
ตามครับครับโทรตามเบอร์นี้เลย
โทรตามเบอร์นี้ ที่ไหนก็ส่งไหมเนี่ยกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
ส่ง เหนือใต้อีสานส่งหมดครับ
ส่งหมดครับนี่แต่ถามว่ายี่ห้ออะไรก็
ครับ
ก็เนี่ยก็เลยต้องลงมาถ่ายว่านี่เราเราซื้อที่นี่
ครับผมครับครับครับ
ก็เอากุนเชียงทำจัดให้สวยๆติดปิดฝา
จะวันนี้หรือจะเอา
เอาวันนี้
เอาเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวเอากลับเลย
ยัง มันอย่างนี้มันก็ไม่สวยเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ก็ ก็คือเราจะสั่งก่อนแล้วเราจะจะแพ็คแบบ
อ๋อไม่ได้สั่งล่วงหน้า
แบบแบบของเซเว่นไปเลยของสุญญากาศไปเลยแต่ตอนนี้มันลูกมันไม่อยู่
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเย็น
เลยเลยห่อธรรมดานี่แหละผม
ค่ำๆก็ถึงแล้ว
ครับผม
ฮะฮะ
ห่อถุงใส่ธรรมดาเนี่ย
แล้วกุนเชียงก็มีเนาะ
จะ
ค่ะ
กุนเชียง
ก็ให้ส่งพรุ่งนี้ให้ไม่ไม่
ที่อยู่ที่ไหนบอกครับ
เจ๊แมว ตามนี้เลยเนาะ
ครับผม
หรือว่าถ้าผ่านมาทางกุมภวาปีก็เข้ามาตลาด
ครับคือตลาด
นี่ตลาดเทศบาลใช่ไหมฮะนี่ตลาดเขาเรียกตลาดอะไร
ตลาดกุมภวาปี
ตลาด
ตลาดกุมภวาปีนั่นแหละ
ตลาดกุมภวาปีตลาดสดกุมภวาปีที่เดียวครับผมเมืองเมืองใหม่นะไม่ใช่เมืองเก่า
มีที่เดียว เดินเดิน อ่าเมืองใหม่เมืองใหม่
อันนี้นะเอา
แล้วก็เดินเดินเข้ามาเนี่ยฮะตรงนี้เขามีช่องที่เขาขายขนมครกขาย ขาย ลูกชิ้นขายอะไรเนี่ย
ถุงละครึ่งโล
ร้านเขาอยู่ตรงนี้เลย
ถุงละครึ่งโลสองถุง
ค่ะ
ฮัลโหล
กุนเชียงน่าทานเลยนะ
จ้า
เชียงอ่ะใหญ่ๆเลยมีแต่เนื้อนะคะ
ทำทำ
ฮะ
ทำสดสดใหม่ๆ
มีแต่เนื้อ
บ่หนา
ขายดีอ่ะวางวางวางก็
จ้าจ้าเพราะเบอร์นี้ผมบ่เคย
คนก็มาซื้อไปซื้อกลับ ระหว่างรอพ่อค้าเขาแพ็คหมูยอ เดินดูบรรยากาศ ตลาดหน่อยฮะ เดินดูบรรยากาศตลาด ไหนๆมาแล้วก็ให้เพื่อนเห็นบรรยากาศ ตลาด กุมภวาปี เมืองใหม่ เมืองใหม่ แต่ว่าเช้าๆก็จะคึกคักกว่านี้ฮะนี่สายละเช้าๆตรงนู้นน่ะเขาจะมีขาย อาหารเนาะขายข้าวเหนียวร้อนๆขาย ของ แจ่ว น้ำพริก แต่ตอนนี้ก็เริ่มซาฮะ อันนี้อันนี้อะไรแหนมเนืองเป็นชุดๆ มา ดูเอาอะไรเอาไส้กรอก นี่ขายยังไงฮะอันอันนี้เปรี้ยวยัง
พอดีจ้ะ
พอดีพอดี ขายยังไงครับ
ไม้ละยี่สิบค่ะ
อันนี้ <laughs> ลง YouTube ไม้สิบเอาสามไม้แล้วกัน ดูเอาอะไรอีกไหมอ่ะหมูปิ้งไม่มี
หมูปิ้งข้างหลังหมดแล้วหมูปิ้งเหลือไหมคะคุณเอ๋
หมูปิ้งมีไหม
เหลือสามไม้สามไม้หนึ่ง
อ่าหมูปิ้งสามไม้ อ่ะเป็นเท่าไหร่แล้วนี่ <laughs> ฝั่งนี้
ฝั่งนี้สามสิบ
ไม่เอาข้าวเหนียว ไม่เอาข้าวเหนียวฮะเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ
ค่ะ
นี่ฮะ แล้วเขาจะมีผักมีข้าวเหนียวมีข้าวเจ้า น้ำพริก ตอนถ้ามาแต่เช้านี่จะจะเยอะกว่านี้ มีไก่ทอดก็ทอดใหม่ๆด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะไปเดินย้อนกลับไปหาคุณแม่ ผมเคยทำคลิป ของตลาดนี้แล้วนะอันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตแล้วกัน ผลไม้
เรือเจ้านี้หน่อยเป็นใบตองอ่ะ
อ่ะไป นี่ก็นี่แหละที่ไปซื้อขนมมาให้พี่โดแหละมีแต่ว่าเจ้า เจ้าเมื่อกี้นี้เขาเป็นใบตองนะครับ พี่ตั๊กก็เลยจะไปดูที่เป็นใบตอง ปลาส้ม ปลาส้ม อืม อะไรปลาร้าปลากระดี ใช่ปลากระดีป่ะไม่รู้บอกผิด พืชผักผลไม้ พี่ตั๊กตามมาซื้อที่เป็นมีใบตอง
มีใบตอง
หมูยอใบตอง อันนี้ก็เจ้าเจ้านี้ก็ซื้อกลับได้เนี่ย
ซ่อนถุงให้ในด้วยจ้ะ
ชื่อเอื้อง
ซื้อประจำนะคะจำได้บ่
เอื้องแหนมเนืองหมูยอของฝากกุมภวาปี
ค่ะ จากช่องโดโด้พาเที่ยว
ช่องอะไรนะคะ
โดโด้พาเที่ยว
นี่ fc <laughs> ดูอยู่ใช่ไหมครับ
ดูอยู่ไหม
อ่าขอบคุณมากครับ
ตั้งแต่แกงส้ม
โอ
อ่า
้
ค่ะ อ่าได้แล้ว
ใช่ <laughs> จำได้เนาะจำได้มาเดิน
เตี้ยขายดีบ่
<laughs> เดี๋ยวไปดูตัวเองนะครับ <laughs>
เพื่อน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 ที่เรียนประถมด้วยกัน
อ๋อ นี่เรียนด้วยกันสวัสดีครับสวัสดี
ได้ดูตลอดอยู่เคยดูอยู่
เพื่อนครูตั๊กกดติดตามไว้นะฮะ เดี๋ยวได้เห็นตัวเองแล้ว <laughs> อ๋อนี่มีมัน มีมัน
ซื้อฝากไปเย็นหน่อยค่ะ อันนี้สุกบอก อันนี้ไม่สุกค่ะ อันเล็กสุกอันนี้
อุดหนุนนะ ใครเป็น fc เราก็อุดหนุน
อันนี้กระปุกอะไรคะสิบบาทค่ะ กระปุกเท่าไหร่จ้าสิบบาทจ้ะ เอา จ้ะ
อืม
อ่า แข่งเรือสิบสิบเอ็ด
ได้แข่งเรือ เดี๋ยวแข่งเรือมาใหม่
อ่า
เดี๋ยวหาหาจังหวะมาดูแข่งเรือ
มา แม่ทอนหกสิบ
อืม
เรียกขายดีบอ
จ้าพอได้ขายมื้อนั้นมื้อนี้มา ลองของเพราะว่าสิไปซอยคนงานวัดค่ะมา
อ่า
ค่ะมาสอบ
อ๋อ
อ่ามื้ออื่นจะสิอยู่หลังเลย
ขายดี ลองขายเอาขายขายดีๆเฮงๆรวยๆเพื่อน
ครับอืม
เพื่อนเล่นกับผสมนะ ขายของ
เออ
อ่า ไปเพชรเสียงเยี่ยมกลับมือนี้เลย
กลับมื้อนี้
จ้ะ
ซื้อของกลับ
มามาแบบมาแบบธุระก็เลยบ่ได้อยู่โดนเพราะว่าโรงเรียนก็สิเปิดเทอมแล้วจ้ะโอเคเพื่อนขายของดีๆเด้อจ้าโอเคสวัสดีแม่เตี้ยเด้อ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครูตั๊กสนใจปลาส้มเอาไปทำอะไรกินนะ
อ่าผสม
ทอดแล้วก็กิน
เอาไปทอดกินอ่าแล้วใส่กระเทียมขิงกินกับ
กินกับ อืม กินกับขิง
พริกอีสานเอาบ่
อืม
ถ้าเอาก็จะเอาไปทิ้ง
ก็อยู่ที่คนทำ
อ่าจะทอดให้จะทอด
กลัวซื้อ ซื้อไปแล้วไม่ทำก็ทิ้งไว้ในตู้เย็น
แล้วคนขายอยู่ไหนอะ
คนขายนู่นน่ะ อันนู้นป่ะ ขายอันนี้
อันนี้คนขายอยู่ใส่จ้า
ไม่ใช่ขาย
อ่ะ
ให้ ให้ตรงนั้นไว้ อ่า อ่า ให้ไว้ อ่า จ่ายไว้ตรงนี้แหละ
ขายกับแม่วัด
ติดกัน ร้านติดกัน
อ้อยอ้อยเป็นญาติแม่
ค่ะ
ญาติและญาติด้วยนะ <laughs> อันนี้ลูกสาวยายหนักใช่ไหม
มาอยู่นะคุณคุณ
อ่าเนี่ยลูกสาวยายหนัก
ที่ยังวะ จำชื่อไม่ได้
อ่ายายหนัก แล้วก็ไอ้ น้องสาวปอบอปาเตี้ย
อันนี้ก็ว่าจะเป็นลูกสาวยายหนอม
มาอ้าวจำมาได้อ่ะสวยเกินอ่าเนี่ยสวยเกินเป็นรุ่น
ลูกสาวหลาน
อืม
น้อง
ญาติทั้งตลาด
ญาติทั้งตลาด
ญาติครูตั๊กทั้งตลาด <laughs> ญาติพี่น้องกันทั้งนั้น
อ่า
ไป
ขายอยู่นี่โดนหรอบอก
ห้าหลายปีแล้วจ้ะ
อ๋อแล้วก็ไปอยู่บ้านเฮา
จ้ะอยู่บ้านเฮาอยู่บ้าน
แล้วก็มาอ่ามาแล้วก็ยังมาแลกก็ไปกลับไปกลับเที่ยวสวยขึ้นก็เลยจำมาได้
อืม
ขายดีๆนะจ้า
สวยกันใหญ่ เจอกันก็มีแต่สวย
ค่ะ
ไม่เห็นมีใครบอกแก่สักคน <laughs> สวยกันหมด เนี่ยทั้งตลาดก็จะไม่ ไม่มีแบบขายมียี่ห้อหรอก ก็จะเป็นลักษณะนี้ที่ว่า ถ้าทางบ้านเราก็เรียกวิสาหกิจชุมชนน่ะ นี่อันนี้ อันนี้ก็กุนเชียง อันนี้เขาก็เป็น ทำเส้นใหญ่ <laughs> นะฮะ กุนเชียงหมูยอ ที่นี่ก็ จะเป็นวิ วิลักษณะวิสาหกิจชุมชน
ห้าสิบคน
ทั้งหมดสิบ
นี่นี่น้ำแจ่วฮ้อนเหรอฮะ
จ้า
ซื้อซื้อไปก็ไปหาผักหาเนื้อเอาเนาะ มีน้ำมีน้ำจิ้มแจ่วฮ้อน
เดี๋ยวฮอน
สิบเจ็ด
ได้ของกินแล้ว คงไม่ได้พาไปเดินทั่วตลาดนะฮะเพราะว่าเคยมีคลิปแล้ว เดี๋ยวคลิปตลาดเดี๋ยวผมเอาไว้ end screen แล้วกัน โดซื้อขนมครกหน่อย เอา ต้นหอมมาฮะเอาเอาร้อนๆได้ไหมฮะต้นหอม เท่าไหร่ครับ อ่า นี่ฮะขนมครกน่าทาน <laughs> เฟรน
เอ็ม
เฟรนอะไรล่ะเขามางานเลี้ยงรุ่น
งานนี้เข้ามางานเลี้ยงรุ่น
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท กินร้อนๆนะ อืม นี่ครับ ไป ไปไปกินในรถ ไป นี่ขนมก็น่าทานขนมเค้ก นี่แหละวันเกิดใครวันเกิดใครก็เจ้านี้แหละ เอส แอนด์ พี ไม่มี ตะโก้ก็น่ากินนะ ร้านนี้ขายขนม นี่ทำทำกันที่นี่แหละ ร้านเบเกอรี่แม่รัฐ ไปไปกิน ลองท้องของพี่โดโด้ในรถไป โดเห็นป้ายงานแข่งเรือ
งานแข่งเรือ
ชอบมาก อะไรนะวุฒอะไร วุฒจำวุฒ
รุดจำวัด
โดชอบเที่ยวงานแข่งเรือฮะ
งานแข่งเรือ
เขาจะมี กุมภวาปีมีสิบเอ็ดสิบสองพฤศจิกายนนะครับ
ไปส่งงาน มวยไปปั๊บ
ณลำน้ำเปล่า
เลยนะป้า
งานแข่งเรือ
แข่งเรือ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อเปิดรถให้ก่อน อ่ะขึ้นรถเนาะ ขึ้นรถเลย ได้อะไรมามั่งจ๊ะ
อืม
เยอะแยะเลยเนี่ยของฝาก
อ่า
กี่บาทเนี่ย
ซื้อของฝากหมด
ให้ แบงค์พันไปใบหนึ่งเหลือเท่าไหร่
อ่าเหลืออยู่ค่ะ
เอาตังทอนมา
อ่า
เดี๋ยวไปซื้อเมซอนก็ได้
เดี๋ยวไป อ่าเดี๋ยวซื้อมาส่ง ไป โอเค
ครับไป
อ่ะ
ฮะ
หมูยอมันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กุนเชียงสองร้อยเจ็ดสิบ
คิดตังค์ผิด
เอา
เป็นเจ็ดร้อยสี่สิบสอง
เลมอนโซดา
ก็บวกกันนั้นเก้าสิบ
ดา
เรียบร้อยครับ ก็ให้เพื่อนๆเห็นนะฮะ เพราะว่า เคยทำเมนูครูตั๊กเรื่องหมูยอก็ถามกันมาเยอะ ว่า ซื้อที่ไหนอะไรแบบไหนวันนี้ก็
แต่คุณตั๊กก็จะซื้อตลาด
ฮะ
ไอ้ไทยทรงตลาดสด
คือ คือหมูยอกับกุนเชียงอะไรที่นี่เนี่ยจะไม่จะไม่มียี่ห้อ
ไม่มียี่ห้อนะคะ
เพราะว่าเป็น
วันนี้ชาวบ้านก็ทำเอง
เราจะเรียกว่าวิสาหกิจชุมชนก็ได้ชาวบ้านทำแล้วก็มาขายกัน อาจจะมาวางส่งขายตามร้านต่างๆ แต่ก็เป็นสูตรของกุมภวาโดยแท้ แล้วก็ขายไม่แพงฮะนี่ก็เลยซื้อไปฝากเขา
ปลาส้มก็ของกุมภวาปีของบ้านเด่นแก้ว
เออ เออนะโดโดโดก็ลองท้องเมื่อกี้
ลอง
ทานอะไรไม่ได้มากอะโดทานเลย
ลองท้อง ก็ทานได้
ทานเลย งั้นก็ครูตั๊กปิดคลิปให้หน่อยให้พี่โดทานไป
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เมนูไอให้ไอ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเดินทางกลับกรุงเทพแล้วว่าวันอังคารตั๊กก็เริ่มทำงานเป็นปีการศึกษาภาคเรียนที่สองแล้วค่ะ
ครับ นี่อ่ะอืม
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ เย็นนี้เราถึงบ้านพรุ่งนี้ก็แต่งตัวไปทำงานวันอังคารแล้วก็เจอกันนะคะ
แต่งกับทำงาน
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่องโดโด้พา
อ่า
คนไปทำงาน
เที่ยวขอบคุณที่ติดตามสบาย แล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์อาหารเมนูคุณตั๊กมาคุณตั๊กก็ฝากขอบคุณ
อื ม
FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วย
อนุโมทนาบุญนะคะ ที่คุณตั๊กไปทอดผ้าป่ามาแล้วตอนนี้ถ้ามีเวลาก็อยากจะมาทอดกฐิน
เราได้
มาถวายผ้าไตรนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่
ครับ
ดีมากๆในการถวายผ้าไตรนะคะ เวลาคุณตั๊กมาบ้านเด่นแก้วหลวงตาท่านมรณภาพไปเรียบร้อยคุณตั๊กจะถวายผ้าไตรทุกปี ปีหนึ่งประมาณสองไตรนะคะที่
โดทานเลย
เออโอ้
เข้าพรรษาและออกพรรษาในการถวายผ้าไตรนะคะ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลยิ่งกับชีวิตของเรานะคะผ้าไตรคือการห่มผ้าให้พระนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ ทำบุญทำกุศลให้กับเรานะคะ แล้วก็คุณตั๊กก็ได้นำ บุญกุศลที่ได้ทำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเราฝากก็ขออนุโมทนาบุญ FC ทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะสาธุ
แหนมทอด
เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายโดครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะทานได้เลย <laughs> รอปิดคลิป
อืมอืม